นักท่องเที่ยวโปรดทราบ นักท่องเที่ยวท่านใดที่มีความประสงค์จะปักสัมภาระขึ้นบนเขา กรุณานำสัมภาระของท่านไปที่
แทนห้ามโฆษณาให้หน่อย ห้ามโฆษณา
ไปต่อปัดไปนะครับ
กล้องพี่เบิร์ด ถ่ายกล้องพี่เบิร์ด
เอากล้องกล้องกล้องใหญ่ก่อน
ไม่เป็นไรเอา
สะเก็ดข่าวมาแล้วสะเก็ดข่าวมาแล้ว
เอาเอากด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  อ่าต่อไปเปลี่ยนท่าเป็นน่ารักจังนี่
แล้วมันจะมีคำว่าสต็อกอยู่ นี่ขึ้นไปเนี่ย ยังยัง
ไม่น่าอยู่
เอา
นามอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ขอต้อนรับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมด้วยนักวิ่งนักท่องเที่ยวและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับเข้าสู่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงในวันนี้ ในระหว่างวันที่ สี่ถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อดึงดูดนักวิ่งนักท่องเที่ยว และผู้ที่สนใจ
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงมากถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะซึ่งทางททท.ได้เห็นความสำคัญของ
กายที่เข้มแข็ง มีจิตใจที่แจ่มใสเบิกบาน มีสติปัญญาฉลาดเฉียบแหลมมีความสามารถในการแก้ไขปัญหา คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เข้าเต็มนา ป่าเต็มหนองเงินทองบ่ให้คาด บ่ให้บกเป็นหาดบ่ให้คาดเป็นวัง นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอน
อ่า นะครับพร้อมจะวิ่งกันหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วปีหน้าให้จัดอีกไหมครับ จัดอีกนะครับ นะครับเดี๋ยวขอขอเตรียมจุดปล่อยตัวสักครู่หนึ่งนะครับจะได้ตรงเวลากันอีกสามนาทีรอไหวไหมครับ น่าจะไหวโอ้นะครับ
อ้าว
เสียงเสือนะครับเสียงเสือข้างๆนะครับเต็นท์ข้างๆนะครับ
เดี๋ยวนักวิ่งเขาจะนับ อ้าวนักวิ่งนับแล้วเนาะ
เทลรันเทลรัน
โอ้โหออนเราเองก็จะแย่
ทางยาว
เดี๋ยวตามไปเด้อ
ป๋าจะต้องไป
ดูจากสภาพ
ยูทำ mini heart แล้วยัง เร็วป๋า
ขอบคุณครับ เก่งมากเลยครับ
ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยครับ มาถึงแล้ว speed เลยครับ speed เลยเลนขวานะครับเลนขวาของตัวเองนะครับ เอาแฟนซีก็เข้ามาแล้วนะครับแฟนซีนะครับเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งวิ่งมาแล้วนะครับ
โอ้ยผมก็มีผมก็มี
สิบเก้านะครับ
ยี่สิบห้าแล้วยี่สิบห้าหญิงยี่สิบห้าหญิง
ยี่สิบห้ากิโลยี่สิบห้ากิโลนะครับที่หนึ่งใช่ไหมที่หนึ่งผู้หญิงใช่ไหมครับ
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
อายุมากครับ
ยี่สิบห้ากิโลครับกำลังเข้าเส้นชัยแล้วนะครับยี่สิบห้ากิโลผู้หญิงนะครับที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งของปีนี้นะครับยี่สิบห้ากิโลเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ
ยอดเลยครับยอดมาก โอเค
อ่าส่งเสียงเชียร์หน่อยนะครับให้ยี่สิบห้ากิโลนะครับเข้ามาแล้วนะครับคนแรกนะครับ รู้สึกจะเป็นคนเดิมไหมครับของปีที่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ไต้หวัน
ยี่สิบห้ากิโลชิดซ้ายไปเลยนะครับชิดซ้ายไปเลยนะครับคนแรกเข้ามาแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับ
เจ้าเดิมเลย
ดีนะเนี่ย
หลังเลยพี่หลังเลย
ผู้หญิงคนแรก
ด้านนี้ครับด้านนี้ด้านนี้